พี่น้องปองปายทั้งหมดสุขุสุขคนเด้อ
ครับ ต่อไปนี้ ผมก็จะมาเฮ็ดเมนูแบบบ้านๆครับ คือ ไก่บ้านเอามาอูครับหรือว่าหนึ่งไก่น้ำครับ จะมีไก่บ้านซื้อมาสองตัวนะครับเนาะ มาอู เขาอยากกินพวงไข่ก็ซื้อพวงไข่มาใส่น้ำครับ อันดับแรกก็คือ พริกแห้ง
มากันไหนก็ใส่นะพี่น้อง
แล้วก็พริกไทยครับ
ข้าวบ่ใส่บ่
ข้าวบ่ต้องครับแล้วก็ ตะไคร้ ใส่ใบมะกรูด ขามเปียกครับ
ใส่อีตู
แล้วก็ หัวหอมแดงครับเราต้องมาโขลกร่วมกันก่อน
ใส่อีตูไทย
เพราะตูบ้านเราต้องเอาแบบ ต้น
ใบ
ต้นแดงๆครับมันจะหอม คือวันบ้านเฮาผักอีตูบ้านเฮามันกับมันผักอีตูไทยมันกับแบบมันหอมมันฉุนกันนี่ครับมันใส่แล้วแซ่บกว่านี่แต่บ้านเฮานี่คือ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ตัวนี้มัน ซื้อจากตลาดก็คือว่าเฮาต้องเน้นๆว่าต้นแดง ใบน้อยๆแต่มันหอมครับ สนดีครับ ต้องเน้นเป็นพิเศษครับ มีมะพร้าวหลายแบบ ครับพี่น้อง ต่อไปนี้ก็คือ
พี่น้องพ้องไป
ต่อไปก็จัดการ
ปรุงแล้วพี่น้องอหย่างนี้พริกไทยเม็ดใส่หมดได้บ่
ครับ ใส่มาเลยครับมันจะได้เผ็ดๆบัวเผ็ดปานใด
เฮ้ยสิบ่เผ็ดบ่
นั่นแหละจะต้องไปโขลก
สูตรสูตรเขมรนะพี่น้อง เขมรทางสุรินทร์บ่แหละ
ครับตอนนี้ละเอียดแล้ว
แก้วแก้วซวยแก้วซวย ใส่ขมิ้นขมิ้น
อย่าลืม ใส่กระเหม็นน้ำนะครับนิดนึงเป็นความเหลือง
ขมิ้น <laughs> ขมิ้นเพื่อความสีสวยงามเนาะดับข้าวดับกลิ่นหอม
ครับ ครับ
พริก เป็นอย่างนี้ นะหัวหอมพี่น้องโอ้จำซื้อมาได้กระเทียม
เทียมนิดนึงครับใส่เทียมนิดนึง
พริกแห้งพริกแห้งพริกแห้งเดี๋ยวตำกันเลยพี่น้องเดี๋ยว เป็นสูตรเป็นสูตร สูตรทั้ง ช่วยหมดละ ทั้งเขมิ้นตับแหล่หมดละ
ตามไป เดี๋ยวอ่า ค่อยมาปรุงรสนะครับเนี่ย
<laughs> นางไม้กับพี่น้องเอ้ย มันเตี้ย คนกันแห้งเตี้ย
ตอนนี้กำลังทำความสะอาด เครื่องในไก่อยู่ครับ เครื่องในไก่เสร็จแล้วก็ ล้างทำความสะอาด
ค่ะ
จังคอยเอามาผสมกับ
ค่ะ ค่ะคำเมนทั้งบุรีรัมย์ทั้งอะไรทั้งรัตนะคนเลือจ้าเด้อ
บ่แม่นทางแก้ว
เออ <laughs> แก้วแก้วแก้วซวยแก้วซวย
ว่า
แกงก็กระสิน
ครับแก้วซวยครับ
ว่าแม่นกาฬสินธุ์นะจ้า
พี่น้อง แก้วแก้วซวยครับพี่น้อง
กินน้ำน้ำซุ่ม
นี่ครับตำได้ขนาดนี้แล้วก็ ขมิ้นลง โอเคโอเคผ่าน เอาขมิ้นลงไป รากผักชีจังหน่อย เพื่อความหอม ครับ
คอยมาเบิ่งใหม่แล้วพี่น้อง ในปลา
ครับ ตำเครื่องครับ
ไอ้เขมรต้องพริกอีกแล้วพี่น้อง
เมนตำพริกครับ พี่น้อง
สิโอ้สิกินอะไรบ่ล่ะนี่
รสนี่จัดจ้านเลยครับพี่น้องพริกไทยครับพ่อพริกไทย
โอ้ยจักโบกครับพี่น้อง ข้อแห้ง
ข้อแห้ง น้ำเปล่าไว้ก่อน
ฝากส่องอีสานบ้านบะฮีด้วยพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อนแน่
ครับ ส่องอีสานบ้านบะฮีนะครับเด้อพี่น้องเด้อครับ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด ซับสไครบ์ นำเลยครับ ขอบคุณหลายๆให้กำลังใจกันครับมีหยังก็ซอยกันไป ต่อไปนี้ก็เรียกกับเขา
เขมรเริ่มสิตำมาแล้วแล้วพี่น้อง
เบิ่ง รสชาติก็จะจัดจ้านครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้กำลัง โอ้ ใส่น้ำไม่ต้องใส่น้ำครับน้ำน้ำไก่มันจะออกมาครับ อูไปเรื่อยๆ จน เปื่อยไปแล้วครับ อ่าพี่น้องครับ ใช้เวลา นะครับตอนนี้ สี่สิบห้านาทีผ่านไปครับ มันจะไปอยู่ในในรับนี่แหละครับ อูไก่ครับน้ำน้อยๆ น้ำน้อยๆเปื่อยๆ แขนขาครับ ขาเปื่อยๆ เดี๋ยวจะจักหน่อยเดี๋ยวก็ใส่ พริกไทยเอ้ย ผักอีตูครับ ใบกะเพราอีกสักพักหนึ่งก็ครับ ครับ ตอนนี้ครับ สี่สิบห้าสี่สิบหกห้าสิบนาทีผ่านไปสุกพอดีครับตอนนี้ครับ ใส่ไปกะเพราต่อไปครับ ใบกะเพราใส่ลงไป อืด ประมาณนี้ไม่ได้ปุ่ม ปักพี่ไหม อืมครับ เปื่อยดีครับ น้ำน้อยๆไปสดครับพี่น้อง รสชาติออกเปรี้ยวนิดนึงมะขาม เปรี้ยวนิดๆสาดนวดๆแซ่บๆครับอืมที่สันก็จะเป็นช่วงนี้แหละครับ หมูไก่บ้านเฮา ครับผม
ทำดอกก็สวยเลยนะ สมอนพี่น้องสมอน
นี่ครับสีสันเป็นยังไงครับ
โอ้มันต้มไก่แล้วมันออกไก่เนาะพี่น้องเอ้ยน้ำเต็มหม้ออีเล่ อันยาซิมเลย
ของตัวไม่ได้โคตรคุณ
ว้า
นี่บ่หลายได้นี่ น้ำบ่หลายได้น้ำแค่นิดเดียว
หาดากไก่ไว้ข่อยได้เด้อ
ครับ
ด่านเขาเห็นจะ
เอาไปกับพ่อเสียน้อยนะไปกันนาน้อยครับ
เฮ็ดดากก็ตูดก็ได้เด้อพี่น้อง มามา มาซิมให้เขาเจ้า ส้มเด้อ
มาเสียมังจะป่าเพราะว่า
ว่าความแสบมันเป็นจังได
ว่ามันขาดแบบไหนมันแสบแบบไหนเพราะว่านัวอะไรทั้งนี้ เออ
เดี๋ยวมันสิอัน เท่เท่ในปรุงมาให้ก็แบบ
โอ้พี่น้องเอ้ยพี่น้องปองไป
อ่ะป่ามาชิมบ้าง เป็นยังไงป่าปุ่ม
เออตามสบาย
เฮ็ด เฮ็ดปวดโพ เฮ็ดปวดโพพี่น้องเอ้ย เฮ็ดขนาด
ครับไข่ ยังไหนไข่
อืม
สวัสดีครับ